สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ วันที่ 25 มิถุนายนเราจะมาเรียนภาษาไทยกับคุณครูโบกันนะคะ เมื่อวานเราเรียนไป2สระนะคะ เตรียมอุปกรณ์กันให้พร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะเด็กๆสระเมื่อวาน2ตัวนะคะ เด็กๆจำได้ไหม สีชมพู สระอึนะคะ แล้วก็สระอือนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่สระอุกับสระอูนะคะสระอุ เป็นเสียงสั้นหรือเสียงยาวคะเด็กๆ สระอุ พูดตามสิคะ สระอุ เสียงสั้นนะคะ แล้วก็สระอุก็มีหางสั้นด้วยนะคะ เด็กๆ เวลาเขียนนะคะ ตำแหน่งของขีดอยู่ด้านบนแปลว่าสระอุจะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ สระอุมีหน้าตานะคะ เป็นหัวกลมๆแล้วก็หางยาวลงมานิดเดียวนะคะ สระอุ ไปดูคำที่ผสมกับสระอุกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ สะกดพร้อมคุณครูเลยก็ได้นะคะ ดออุ ดุ ผออุ ผุ ต่อไปเสียงสูงนะคะ ลออุ ลุ นะคะ จออุ จุ มออุ มุ นะคะ พออุ พุ เสียงสูงนะคะ ชออุ ชุ เสียงต่ำนะคะ บออุ บุ ตออุ ตุ สุดท้ายเสียงสูงนะคะ ยออุ ยุ นะคะ สระอุ เมื่อเขียนแบบไม่มีตัวสะกดนะคะ สระอุจะอยู่นะคะ ใต้พยัญชนะต้นนะคะ แล้วก็เมื่อมีตัวสะกดมานะคะ สระอุก็ยังคงอยู่ที่พยัญชนะต้นเหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่เขียนสระอุไว้ด้านหลังนะคะ เด็กๆเรามาอ่านคำที่มีตัวสะกดกันเลย คำที่1นะคะ ยออุบอยุบ อ่านตามคุณครูนะคะ ออุดออุด รออุมอรุม จออุดอจุด ลออุงอลุง สออุกอสุ ซออุยอซุย บออุกอบุก ฮออุบอฮุบ นะคะ รูปนี้นะคะ จะมีสระอุผสมกับสระไอนะคะ สระไอเรายังไม่ได้เรียนนะคะ เด็กๆอ่านตามครูโบก่อนนะคะ สออุมอสุม ฟอไอไฟ รวมกันเป็นสุมไฟนะคะ รูปต่อไปนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆ เด็กๆลองสะกดให้คุณครูฟังสิคะ ถูกต้องค่ะ ยออุงอ ยุง ใครผิดไม่เป็นไรนะคะ พูดตามครูได้นะคะ จะได้จำได้ คำสุดท้ายนะคะ เราเจอคำนี้อีกแล้ว คราวที่แล้วเป็นปลาบึกนะคะ คราวนี้เป็นอักษรคำควบกล้ำนะคะ กับสระอานะคะ อ่านสะกดว่ายังไงคะเด็กๆ ปลออา ปลา เป็นคำควบกล้ำนะคะ ต่อไปนะคะ ดออุกอ ดุก รวมกันเป็น ปลาดุก ไม่ยากใช่ไหมคะ สระอุนะคะ จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ให้เด็กๆจำว่าหางก็สั้นๆนะคะ เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นใบงานสระอุนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ลองอ่านแล้วก็ลองเขียนนะคะ แล้วก็ ส่งคลิปมาให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะให้คะแนนพิเศษนะคะสำหรับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสระเสียงยาวนะคะ ให้ทายนะคะว่าสระอะไร เมื่อกี้สระอุ สระอุเสียงสั้น ถ้าเกิดสระเสียงยาวต้องเป็นสระอะไรคะ ลองเดาดูสิคะ สระ อูนะคะ เมื่อกี้อุ อันนี้อู ชัดเจนไหมคะ เห็นชัดเจนไหมคะว่ามันสั้นหรือยาว ยาวนะคะ สระอูนะคะ เหมือนกันกับสระอุตรงที่ว่าเขาจะเขียนด้านไหนคะเด็กๆ ลองมองขีดสิคะ ขีดพยัญชนะอยู่ด้านบนแปลว่าสระอูต้องอยู่ด้าน ล่าง เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ช่างสังเกตนะคะเนี่ย สระอูอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เป็นสระที่มีเสียง ยาวนะคะ หน้าตาคล้ายๆกับตัวอะไรคะเด็กๆ คล้ายๆกับบอใบไม้ตัวจิ๋วใช่ไหมคะ เด็กๆเห็นแล้วก็นึกออกทันทีเลยว่าเป็นสระอูนะคะ ให้นึกถึงบอใบไม้จิ๋วนะคะ มาดูคำที่สะกดนะคะคำที่ผสมด้วยสระอู นะคะ เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านผสมคำที่มีสระอูกันนะคะ อันนี้ยังไม่มีตัวสะกดนะคะ เด็กๆ ใครอ่านได้แล้วก็อ่านพร้อมครูโบ ถ้าใครยังไม่คล่องหรือยังอ่านไม่ได้ก็อ่านตามนะคะ เด็กๆ กออูกู จออูจู ดออูดู บออูบู ซออูซู ทออูทู นออูนู พออูภู มออูมู ยออูยู ลออูลู งออูงู เสียงสูงนะคะ ขออูขู ชออูฉู ผออูผู ถออูถู สออูสู หออูหู เก่งมากๆเลยค่ะ เหนื่อยกันหรือยังคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูสระอูที่มีตัวสะกดนะคะ สระอูก็ยังคงอยู่ที่ด้านล่างของพยัญชนะตัวแรกเหมือนเดิมนะคะ พยัญชนะตัวแรกครูโบสอนไปแล้วนะคะ คืออะไรคะ พยัญชนะต้นนะคะ วิธีสะกดนะคะ ก อู ด กูด ด อู ด ดูด ใครพูดตามขอให้สอบได้ที่หนึ่งเลยนะคะ บ อู ด บูด ป อู ด ปูด ขอ อู ด ขูด สอ อู ด สูด หอ อู ด หูด คอ อู ด คูด ซอ อู ด สูด วอ อู ด วูด นอ อู ด นูด คำสุดท้ายแล้วนะคะ มอ อู ด มูดนะคะ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ นักเรียนนะคะ อ่านเสร็จแล้วนะคะ ไปทำใบงานกันด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วก็ใบงานเนี่ยจะเป็นคำง่ายๆที่เด็กๆพอจะอ่านได้นะคะ วันนี้คุณครูโบก็ขอจบการเรียนสระทั้งหมดนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆนะคะ ไปทำการบ้านให้เสร็จนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเจอกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์นะคะ สระต่อไปนะคะ จะเป็นสระอะไรติดตามชมด้วยนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ สระที่เราเรียนไปทั้งหมดมีทั้งหมด 8 ตัวนะคะ 8 ตัวนี้มีสระอะไรบ้างคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ แล้วก็สระอูนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆ แล้วนักเรียนจะจำได้ เวลาคุณครูถามนักเรียนก็จะยกมือตอบเป็นคนแรกเลยนะคะ แล้วก็จะได้คะแนนพิเศษนะคะสำหรับเด็กนักเรียนที่น่ารักน่ารักขยันขยันนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูโบดูบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย